สวัสดี เพื่อนๆนะ ก็วันนี้ได้ อพอดีจะมาแชร์เรื่องยาหม่องเวก้าบาล์ม นะ ยาหม่องเวก้าบาล์มนี้พอดีได้มาจากเจ๊จันพรที่จังหวัดภูเก็ตพอดีรู้จักกันนานแล้ว แล้วก็ พอดีเป็นคนที่คือเราก็หกสิบกว่าแล้วเนาะมันก็ปวดปวดเมื่อยเมื่อย และอีกอย่างตัวนี้มันคุณสมบัติในเรื่องการปวด ไหล่แขนขาอะไรพวกนี้ก็โอเค ทีนี้อยากอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นะเนี่ยที่ฝ่าเท้าโทษนะฮะต้องต้องขอโทษทุกๆท่านด้วย ซึ่งฝ่าเท้าเนี่ยจะเห็นเป็นเป็นสีดำๆเนี่ย อันนี้คือเริ่มหายแล้ว ซึ่งจริงๆตรงนี้อ่ะมันจะ มันจะไม่ดำนะ จะเป็นสีขาว แล้วหนาเติบเลยหนามาก หนาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหนาไม่เป็นไรแต่คันมาก ซึ่งจำได้ว่าตรงฝ่าเท้าตรงนี้เป็นมาเป็นปีแล้วไปหาหมอโรงพยาบาลมาหลายครั้งแล้วก็ได้ได้ครีมพวกเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกนี้มาแต่ก็ไม่หายสักที ทีนี้วันนั้นนึกอะไรไม่รู้ก็เลยมี เวก้าบาล์มอยู่ ติดตัวอยู่ ก็เลยลองเอามาทาพอดีคันนะพอคันปุ๊บก็ลองป้ายเข้าไปดูตรงบริเวณเนี้ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสักประมาณชั่วโมง อาการที่เรานั่งคันอยู่นะกลายเป็นว่าไม่คันเลย แล้วพอพอเป็นอย่างนั้นก็รุ่งเช้าก็มาทาซับ แล้วก็พออีกวันเนี่ยมาดูนะเนื้อที่หนาๆนะ ซึ่งจำเป็นปกติเนี่ยเราต้องขูด ขูดออกเพราะมันคันแต่ตอนนี้นะ กลายเป็นเนื้อบางเลยเนื้อบางเหมือนกับฝ่าเท้าปกติ แล้วก็ที่ที่ทุกคนเห็นดำๆเนี่ยคือมันใกล้ๆจะหายแล้ว แล้วก็จะมีสีแดงๆซึ่งจะเป็นหนังเท้าปกติแล้ว ก็ต้องขอบคุณเวก้าบาล์มด้วยก็เลยได้โอกาส มาแชร์ให้ฟังว่าเวก้าบาล์มไม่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 ได้ช่วยเรื่อง อ่าข้อและก็นิ้วล็อกหรือการอาการปวดต่างๆอย่างเดียวนะก็นี่อันนี้ก็คือ คือพอพอพอมาหายแล้วก็ถือว่าอ่าเป็นความรู้แล้วก็ถือเป็นเรื่องแชร์ให้คนอื่นได้รับทราบด้วยก็ต้องขอบคุณเจ๊จันพรด้วย